เดี๋ยวก็ต้องอุ้มอยู่ดิ
รอบนี้เฮียขายก็ได้ครับ
เฮียขายนะ
เฮ้ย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 
จุดไหนด้านหลังวะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ด้านหลังด้านหลัง
เฮียขายเลยเฮีย
ไรฝู
หลัง
เฮ้ย
งานค่ะ
หลัง
ทิปทิปทิป
ไรฝูเอ้
ทิป
ยไรฝูเอ้ยมึงไม่น่ามาเลยมึงอยู่ดีๆก็ดีอยู่แล้ว
เออมีคนมาแดงมาแดงมา
ฮะแดงมาเหรอ
ยิงดิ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  ไม่มีปืนวะ อ้าวไอ้เหี้ยรถอยู่ที่มันมันมันขี่รถไปทำไม
เอสวยเดินเดินไปดิ กลับมากลับมา
ไอ้ไรฝูเอ้ยแม่งมาเฉยๆยังสร้างเรื่องอีกไอ้สัตว์คุยดีๆไม่ได้เหี้ย
กลับมา
แม่งคุยดีไม่ได้ต้องมาสร้างเรื่องคุยเอ้ย
อ้าว
กูว่าไมอาแน่เลยข้างหลัง
<chuckles>
สักมือสัก
ว่าไมอา
ไอ้เหี้ย
มือ
แน่เลยน่ะว่าไมอาแน่เลย
ชี้ชี้
สุดขอบว่า
นั่นเห็นว่าขาวขาวขวามืออะ
พี่ก็มองเหี้ยอะไรไม่เห็นเลยพี่
เนี่ยอยู่หลังรถอะอยู่หลังรถอะ
ใช่เหรอ
เออ
อ้าว
เดี๋ยว
เนี่ยอยู่หลังบ้านอะตรงหลังบ้านนั่นใครวะ
มองเห็น พี่อะไร
ใครวะ ว่าไมอาแน่เลย
ว่าไงครับวัยรุ่นเห็นเห็นชื่อเปล่าเห็นชื่อบนหัวเปล่าลงลงไหมลงไหมลงไหมเนี่ย
สยองอะใครเจอแก๊งนี้มันก็สยองอะก็บอกแค่นี้แหละใครเจอแก๊งนี้เข้าไปมันสยองไงไอ้เหี้ย
แม่งกลัวไอ้กูโดนยิงไอ้สัส เดี๋ยววนหาแถวเนี้ยเดี๋ยวก็เจอมันต้องมีสักคนนะจอดอยู่แถวจอดอยู่แถวป่าแถวดอยอะ
ไปดูไปดูไปดูที่ขายของ
เออไปดูที่แก๊งเขาเลย
ฮะอีกแล้วเหรอเฮีย
เออ
จุดหากินเรานั่นน่ะจุดหากินเรานั้น
เออ
ว่าต้องมีสักไฟต์หนึ่งอะที่เราบวกกันนะ
แต่เราพูดถึงทุกไฟแล้วก็ไม่แพ้นะ
พี่ติไม่ได้คือมองพี่ติไม่ได้น้องคือมอง
อะไรไปแพ้วะพี่
เอ็ดเอ็ด
มีแต่มือฉลามมีดทำ
เฮ้ยเอ้ยไม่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 
เฮ้ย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 
เออนี่สีน้ำเงินสีน้ำเงินสีน้ำเงิน
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไง
เน่วิ่ง
ต่อยกูต่อย
ตอดเหรออื้อหือตอด
กูต่อยเลย
ตอดเหรอฮะฮะฮะ
ปล่อยเพื่อนลงด้วยปล่อยเพื่อนลงปล่อยเพื่อนลงปล่อยเพื่อนลง
อีโม อีโมไปดิ
ไม่ต้องปล่อยแล้ว
ไปต่อเดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
ก็ได้ยินแต่เสียงพี่แกบอกปล่อยปล่อยปล่อย
โอ้แล้วกูไม่ได้เล่นเลยเวน
เหมือนนั่งอะไรวะอ่ะ
ไอ้เหี้ย
มันเพิ่งกลับมามันเพิ่งเกิดแล้ว
เรียบร้อยไปดิ
กูได้ยินแต่เสียงพี่คาบอกปล่อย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 
เราเราไปเข้าดีซีเราไปเข้าดีซีซูซูไหม มันจะง่ายกว่าถ้าจะได้ไม่ต้องเปิดไมค์คุยกับเฮียด้วย
เย้ย คนด้วย
เข้าเข้าดีซีซูซูก็ได้ป่ะ
อยู่อยู่หัวนู้นเปล่า
เข้าดีซีซูซูดีกว่า
เออเออ
มันเคลื่อนไหวก่อน
อ๋อ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ฮะไปไหมเฮียหรือไม่ต้อง
เขาอยู่เขาอยู่หัวเขาอยู่หัว เขาอยู่ในหัวอีกคนนึง
อ๋อ
เอออยู่หัวอีกคนนึง
อ๋อโอเคครับโอเค
เออ
เฮ้ยเลยย้ายไปคนเดียวด้วยไป
ไปไปแล้ววะน่ะปูนเหรอ
กลับมากลับมา
โอเคโดนล่อซื้อ
เขาไม่ฟังอะไรเลยเขาไม่ฟังอะไรเลยเขาไปแล้ว
เขาไม่รู้ว่าคือแบบไปแล้วคือไปเลยอะ
เขาบอกเขาบอกจะย้ายปุ๊บก็ไปเลย
เออจริง ไปเลยไอ้เหี้ย โดนล่อซื้อไปดิ
พี่ลีมาไหน
รีบจัดเลย ก็เชื่อปะล่ะมีวันหนึ่งที่เขามีปัญหาแอดมินอยู่ดีเขาก็เข้าไปฟังเฉยเลย
เออ
ทุกคนอ่ะกูเห็นอ่ะ
เออ
ทุกคนที่มีปัญหา
ตัวแหละ
อยู่ดีก็เข้าไปอ่ะเออ
เข้าไปปิดไมค์เงียบเลยนะเว้ย
เออเนี่ยมานั่งฟังชิวเลยดิ
เขาไปนั่งฟังเฉยๆ